Siamrath สัปดาหวิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะจะไปพูดคุยกับคุณเอ๋ปารีณาไกรคุปต์ค่ะ อดีตสสราชบุรีนะคะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในนักการเมืองหญิงที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง และตัดสิทธิการดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตนะคะ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีประเด็นที่คุณช่อพรรณิกาวานิชค่ะ ซึ่งก็เป็นอดีตคู่กัดของคุณเอ๋นี่แหละค่ะ ที่ถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง และตัดสิทธิในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นกันนะคะ คุณเอ๋เนี่ยมีความคิดความเห็นอย่างไรรวมทั้งนะคะ มีความเห็นต่อสถานการณ์การเมืองอย่างไร เดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณปารีณาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณปารีณาคะ ที่คุณปารีณานะคะ ตั้งประเด็นเอาไว้ค่ะว่าคุณปารีณาเนี่ยเป็นคนแรกที่ถูกตัดสินกรณีจริยธรรมนะคะ และทำไมต้องเป็นคุณช่อ หรือว่าปารีณากับช่อเนี่ยเป็นเพียงตัวสร้างความชอบธรรม ให้นำกฎหมายมาใช้เป็นเครื่องมือใช่ไหม จริยธรรมเนี่ยมันครอบจักรวาลเพื่อไปถึงตัวคุณธนาธรใช่หรือไม่ หมายคุณปารีณานะคะ ช่วยขยายความนิดนึงค่ะว่ามันจะมี เอ่อ การกระทบไปถึงอีกหลายๆบุคคลใช่หรือไม่คะ
ค่ะ ก่อนที่จะฆ่าเขาอ่ะ บางทีเราต้องฆ่าคนของเราก่อน ถูกไหมคะ
อ
เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมเป็นการเอาเบี้ยตัวน้อยๆเนี่ย
ืม ค่ะ
ไปแลกกับขุน
ค่ะ
นะคะ อันนี้ดิฉัน
อืม
อ่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นข้อน่าสงสัยนะ ของสังคมว่าทำไมดิฉันจะต้องโดนคนแรก แล้วเทียบเคียงกับคดีอื่นๆ
อืม
เช่นมีคดีนักการเมืองที่เข้าไปครอบครองที่ดินของรัฐนะคะแต่คดีก็ยังไม่ไปถึงไหนเลย
ค่ะ
จนหมดวาระจนเลือกตั้งใหม่ชุดใหม่เข้ามาแล้วก็ยังไม่ไปถึงไหนนะคะ แต่เร่งรีบเร่งรัดคดีของดิฉันเนี่ย ให้มีการดำเนินคดีนะคะ อย่างรวดเร็ว
อืม
นะคะ อีกทั้งดิฉันก็ ก็ ก็มองว่ามันคุ้มนะคะ ในการเอาเบี้ยไปแลกกับขุนในครั้งนี้ ถ้าเกิดมันเป็นตัวมันเป็นตัวที่ที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาตินะคะ
อืม
ค่ะ แต่ว่ามันก็มันก็ไม่มีความยุติธรรม
อืม
นะคะ ถ้าจะเอากฎหมายมาเป็นเครื่องมือในการทำลายคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย
หมายถึงเรื่อง ส่วนตัวใช่ไหมคะ อืม
มันก็ไม่ยุติธรรมนะ
อืม อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าทุกคนก็ตั้งต้องตั้งข้อสังเกตนะว่าจริยธรรมมันไม่มีในโลกนะ
อือฮึ
จริยธรรมหมายความว่าการดำเนินคดีในทางจริยธรรมเนี่ยมันไม่มีในโลก มันมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า แล้วถ้าเขาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญกัน คุณปารีณาเห็นด้วยไหมคะในประเด็นนี้
ค่ะ เห็นด้วย เพราะมันไม่เป็นสากลนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นี่หมายถึงว่าก็ตัวคุณปารีณาเองเนี่ยก็บอกว่าเป็นเบี้ยเนี่ย เป็นเบี้ยของใครคะ อืม
เป็นเรื่องของใครก็ดูเอานะคะ
อืม <chuckles> ค่ะ หมายถึงว่าจะมี อาจจะมีคนที่ ทีนี้ในส่วนของประเด็นที่ เอ่อ ในกรณีของคุณช่อเนี่ยนะคะ ก็เป็น เอ่อ เรื่องที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวพอสมควรนะคะ ในประเด็นที่คุณช่อเนี่ยถูกตัดสิน อ่า ในเรื่องของเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง และก็ถูกตัดสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยคนละเคสกับคุณปารีณาที่มันเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับสถาบัน ทีนี้ก็มีในส่วนของคนของพรรคก้าวไกลอีกหลายๆคนเลยไหมคะ ที่อาจจะต้อง อ่า อ่า เคยโพสต์เคยอะไรประมาณนี้ด้วย อาจจะต้องโดนไปด้วยไหม
ค่ะโดนแน่ค่ะ
อืม อืม ค่ะ แต่ในตัวส่วนตัวของคุณปารีณาเนี่ยจุดยืนเรื่องของสถาบันไม่เปลี่ยนแปลงนะ ถูกไหมคะ
แน่นอนค่ะก็ดิฉันพูดชัดเจนว่าถ้านักการเมืองกระทำความผิดนะคะก็ต้องดำเนินคดีในทางอาญากับในทางแพ่งแต่จะมาดำเนินคดีในทางจริยธรรมเนี่ยมันไม่เป็นสากล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ค่ะคุณปารีณา อัปเดตสถานการณ์หน่อยค่ะ สภาไม่ได้ไป ไก่ก็ไม่ได้เลี้ยงแล้วตอนนี้ คุณปารีณาเคยตอบกับชาวเน็ตใน ติ๊กต็อก เอาไว้ว่าเป็นกลางทางการเมืองตอนนี้ค่ะ คุณปารีณาบอกจุดยืนทางการเมือง แล้วก็สถานะทางการเมืองของคุณปารีณาตอนนี้ค่ะ
เป็นกลางเป็นตัวเองปราศจากการครอบงำ
อืม ค่ะ อันนี้เป็น เป็น ก็คือตอนนี้นะคะ มีใครติดต่อให้ไปช่วยงานเบื้องหลังบ้างไหมคะ ในส่วนของการเมืองหรือว่าอาจจะ เอ่อ ไม่ได้มีตำแหน่งชัดทางการเมืองอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มีชัดเจนอ่ะ แต่ว่างานเบื้องหลังนี่มีใครมาชักชวนไปบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะประกาศไปแล้วว่า
อืม
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่ว่าก็ในฐานะที่เคยเป็นนักการเมืองมานานนะคะรู้ไส้รู้พุงกันมาอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในฐานะของประชาชนคนหนึ่งที่ใช้สิทธิ์ในการวิพากษ์วิจารณ์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การเมือง
ค่ะ แล้ว แล้วในฐานะที่เคยอยู่การเมืองมานะคะ โดยเฉพาะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ย มองสถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐกับรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงคะ
จริงๆรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยจะมีพรรคพลังประชารัฐหรือไม่มีพรรคพลังประชารัฐก็สามารถเป็นนายกนะคะเป็นจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่แล้วนะคะด้วยจำนวนเสียงที่น้อยมากแต่ด้วยเสถียรภาพนะคะก็จำเป็นที่จะต้องให้พรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลด้วย
เอออ่า ค่ะ อืม
เพราะอย่าลืมว่าสวในกลุ่มของพลเอกประวิตรนี่ก็ไม่ได้ช่วยนะคะแต่ก็จะมีในส่วนของสสพลังประชารัฐซึ่งช่วยหรือไม่เนี่ยก็ไม่เป็นผลนะเพราะฉะนั้นเขาก็เขาก็ช่วยเพราะช่วยหรือไม่ก็ไม่เป็นผลเขาก็ช่วยไปนะคะแต่ดิฉันมองว่าเพื่อเสถียรภาพอะค่ะไม่งั้นนะเขาจะขาดเสถียรภาพเลย
อืม ค่ะ อืม อืม อือฮึ
นะคะเขาต้องง้อพรรคร่วมเยอะ
อืม แล้ว แล้วมันจะดูเท่าที่ดูเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสไหมคะที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาจจะยกก๊วนยกอะไรไป เอ่อ ร่วมกับรัฐบาลเองโดยที่อาจจะไม่ใช่ไปทั้งพรรคด้วยก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมาเนี่ยค่ะ การแยกตัวออกไป อาจจะมีการย้ายพงย้ายพรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณปารีณายังมองว่ามันมีโอกาสไหมคะ
เรื่องการย้ายพรรคเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นมานานแล้วทุกสมัย
อืม อือฮึ
นะคะ
ค่ะ
การย้ายยกกวนก็เกิดขึ้นปกติทุกสมัยอยู่แล้วมานานแล้วด้วย
อือฮึ ค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
อืม แล้วคุณ เอ่อ ถ้ามองว่าเนี่ยจะอีกนานไหมหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะอาจจะปรากฏในเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ในมุมมองของคุณปารีณาค่ะ ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเองน่ะค่ะ อืม
ในส่วนของพรรคพลังประชารัฐตราบใดที่ยังมีพลเอกประวิตรนั่งเป็นหัวหน้าพรรคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กำกับดูแลพรรคอยู่เนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ยังไม่แตก นะคะแต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีพลเอกประวิตรเนี่ย
อืม
พรรคพลังประชารัฐน่าจะไม่มีอยู่ต่อไปแล้ว
อืม ค่ะ เป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะไปรวมกับเพื่อไทย
เป็นไปได้
ในกลุ่มกลุ่มของ อ่า โดยเฉพาะกลุ่มที่มี เขาเรียกว่าอะไร มี power อยู่ตอนเนี้ยนะคะ ที่คุมพรรคอยู่ตอนนี้ก็คือกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ย มีเป็นไปได้ไหมคะที่จะยกกันไปที่เพื่อไทยในมุมมองของคุณปารีณา
เป็นไปได้สูงแล้วก็
อืม
นอกจากจะไปกับ ธรรมนัสเนี่ยก็อาจจะไปเอง โดยไม่ต้องไปผ่านนายหน้านะคะหรือว่าอาจจะไปพรรคอื่น
อืม
หรือจะไปด้วยหรือจะไปอะไรก็ตามแต่นะคะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้พลเอกประวิตรไม่เลิกหรอกค่ะยังไม่เลิกอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
นะเพราะตรงนี้ไม่ใช่ประเด็น
อือ อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคือตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่ ยัง ยังไม่ไป สถานการณ์เนี่ยยังไม่ไปถึงตรงนั้น ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการอะไรนะคะ ยกมือขอยกมือโหวตเรื่องของเสียงการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ตรงนี้จะมีเกิดขึ้นไหม
เอ่อเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะก็
อือฮึ
ร่วมรัฐบาลอยู่
ยัง อืม ค่ะ อืม
ก็ต้องยกให้
อือฮึ ค่ะ
ก็ต้องร่วมรัฐบาล
อืม ค่ะ แล้วมองว่า เอ่อ ในส่วนของคุณปารีณานะคะ ตรงนี้นะคะ อุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรที่รัฐบาลคุณเศรษฐาจะต้องคำนึงมากที่สุด ที่จะอยู่ให้ยาวนานที่สุดเนี่ยค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ คุณปารีณา
รัฐบาลเศรษฐาเนี่ยอยู่ครบสี่ปีอยู่แล้วนะคะด้วยด้วยเสียงในรัฐสภา
อืม อือฮึ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นสภาล่างสภาบนเพราะนั้นเขามีเสถียรภาพนะคะต่อให้ประชาชนไม่เอา
อือฮึ
นะคะ
อืม
ประชาชน ต่อว่าด่าทอสาปแช่งอะไรยังไงก็ตามแต่จะม็อบจะไม่ม็อบหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยยังไงเขาก็มีเสถียรภาพเขาอยู่ครบสี่ปี
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่สมัยหน้า สมัยหน้า ได้น้อยลงแน่นอนนะคะ
อืม อืม ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ครบถ้วนค่ะ คุณปารีณาคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ